ชมผลงานของเรา เราจะตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเปื่อยนะครับพี่น้องผม โอ้โหควันกรุ่มเลย หอมฉุยๆเลยครับพี่น้องผม หอมไปหาบ้านแปดบ้านเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องผมมื้อนี้เชฟก็จากบ้านคนกับข้าว มาส่วนเห็ดขาหมูพะโล้นะครับ ไปตลาดมาเขาก็บอก ได้ขาหมูมาสองขากับสามชั้นตอนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเฮ็ดหมูพะโล้กันครับก็ส่วนประกอบอย่างอื่นก็มีสามเกลือเราตำแล้วเรียบร้อยนะครับผม มีกระเทียมพริกไทยหากผักชี ด้านนี้มี เม็ดผักชี ซีอิ๊วขาว มีอบเชยมีโป๊ยกั๊ก น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มี ซีอิ๊วดำนะครับพี่น้องผม เดี๋ยวจึงมาเบิ่ง วิธีการและขั้นตอนกันครับ โดยเราสิ นำหมูเรามาทอดก่อนนะครับพี่น้องผม เพื่อเวลาเราไปต้มเนื้อมันสิ บ่ได้เปื่อยได้เละจนเกินไปเราก็จะทอดแค่นิดเดียวนะครับ บ่ถึงกับว่าเอาหนังกรอบ ทอด พอให้เนื้อมันสะดุ้ง ครับเวลาเราไปตุ๋น หมูสิได้เนื้อบ่แตกบ่เปื่อย เนื้อนุ่มกำลังพอดีนะครับพี่น้องผม ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องผม เพื่อเวลาเราไปตุ๋นมันจะได้บ่ได้ เนื้อบ่ได้เปื่อยบ่ได้เละนะครับ นี่นะครับให้มันได้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วก็พอเลยครับ นี่นะครับได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจัง มาตุ๋นกันครับบัดนี้ นำหม้อมาข้างใส่น้ำมันลงไปใส่ สามเกลือ ลงไปนะครับพี่น้องผม จากนั้นเราก็คั่วสามเกลือให้มันหอมนะครับ เราก็จะนำหมูเราลงไปคั่วเลยนะครับพี่น้องครับ ขาหมูเรา เดี๋ยวสิไหม้ก่อนสุกครับ ใส่น้ำ เติมน้ำลงไปครับบัดนี้ เอาพอดีท่วมกับขาหมูเฮานี่แหละ ขวดหนึ่งพอดีครับพี่น้องผม <coughs> ตวงกันให้เห็นนะครับ ลิตรครึ่ง น้ำลิตรครึ่ง ใส่เม็ดผักชีลงไปครับ อบเชย โป๊ยกั๊กใส่ลงไป น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไป ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เอาสีสันนะครับพี่น้องครับ ผงพะโล้เข้มข้นนะครับ ใส่ลงไป 2 ช้อน นี่ครับ ยี่ห้อนี้ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต ผงพะโล้นะครับ โดยไข่เราก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่นำกันลงไปเลย ปิดฝารอเบิ่งผลงานเฮา เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับพี่น้องผม ชมผลงานของเฮา เฮาจะตุ๋นไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเปื่อยนะครับพี่น้องผม โอ้โห ควันกรุ่มเลย หอมฉุยๆ เลยครับพี่น้องผม หอมไปห้าบ้านแปดบ้านเลยครับ เป็นอันว่าเรียบร้อย ตักใส่ถ้วยพร้อมสิเสิร์ฟ พร้อมสิกินแล้ว ตักข้าวมาเด้อครับพี่น้องผม มากินมาแซ่บนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม สำหรับผู้ที่เพิ่งที่เข้ามาใหม่เนาะครับผม สำหรับ FC เก่าก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันโดยดีเสมอมา ถ้ามักกะลองไปเฮ็ดนำเฮ็ดตามเบิ่งครับผม ไปปรับไปแต่งสูตรเอา ไปเพิ่มไปลด แล้วแต่ความมักความชอบของเฮาเนาะครับพี่น้องผม การเฮ็ดกับข้าวเป็นเพียงแค่แนวทาง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ